สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกอาการเครื่องเย็นแล้วสตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่เวลาเครื่องร้อนแล้วสตาร์ทติดยากนะครับ มันก็จะมีหลายสาเหตุอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ผมก็มาบอกอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่มันก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขันหัวเทียนออกมาให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นพวกหัวเทียนด้วยนะครับ หัวเทียนตัวนี้นะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เวลามันเย็นก็จะสตาร์ทติดยากนะติดง่ายครับ เวลาเย็นแล้วสตาร์ทติดง่าย แต่เวลาร้อนแล้วสตาร์ทติดยากนะครับ พี่น้องสังเกตดูตรงแหวนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พี่น้อง แหวนตรงนี้มันจะบางนะครับ เพราะว่าเราขันออกขันเข้าบ่อย แล้วก็จะมีคราบรอยน้ำมันที่มันรั่วออกมานี่นะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องแล้วมันร้อนแล้วทีนี้น้ำมันก็จะรั่วออกมานะครับ แหวนตัวนี้มันก็บางแล้วนะครับ เวลาเราขันไปสุด แต่มันก็จะมีรอยรั่วออกมาอยู่นะครับ เพราะว่าแหวน มันสึกแล้วครับ แหวนหัวเทียนนี่นะครับ น้ำมันมันก็เลยรั่วออกมาตรง หน้าคาบูนี่นะครับ ตรงปากหัวเทียนนี่นะครับ ตัวนี้มันก็เวลาร้อนแล้วมันก็จะสตาร์ทติดยากนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันรั่วอากาศมันรั่วนะครับ ตัวนี้ก็ แก้ไขปัญหาแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวใหม่มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เห็นไหมพี่น้องครับ ตัวใหม่ก็แหวนมันก็จะนูนขึ้นนะครับ แหวนมันก็จะไม่แบนนะครับ เวลาเราเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ก็จะสตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สาเหตุง่ายๆเลยนะครับ เวลาร้อนแล้วสตาร์ทติดยากนะครับ แต่ตอนเย็นก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ก็มีอีกหนึ่งสาเหตุที่เราควรต้องเช็คกันดูนะครับ มันก็จะมีรอยน้ำมันคราบออกมา เต็มหัวเทียนหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแหวนตัวใหม่มันก็จะนูนครับ เราขันแค่เบาๆก็แน่นแล้วครับ แต่ตัวนี้เราขันแรงยังไงก็ไม่แน่นนะครับ น้ำมันก็รั่วออกมาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแหวนมันสึกแล้วนะครับ ก็แก้ไขกันได้ง่ายๆนะครับ เวลาเครื่องร้อนแล้วมันสตาร์ทติดยากก็ลองเปลี่ยนหัวเทียนกันดูนะครับ ผมก็ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ แหวนตัวนี้ก็เหมือนกับแหวนน้ำมันเครื่องพวกน้ำมันเครื่องรถของเรานั่นแหละครับ ที่เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเขาก็จะ เปลี่ยนแหวนให้เราใหม่นะครับ เพราะว่ามันขันไปขันมามันก็จะสึกนะครับ มันเกิดลายแล้วก็จะสึก เห็นไหมครับ พี่น้องเห็นน้ำมันมันเยิ้มออกมาตรงปากขัน หัวเทียนนี่ไหมครับ สังเกตดูง่ายๆเลยนะครับ เครื่องตัดไม้นี่นะครับ เวลามันร้อนแล้วสตาร์ทติดยากเลยนะครับ แบบนี้เพราะว่าแหวนมันสึกแล้วนะครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีน้ำมันเยิ้มออกมานะครับ แหวนตัวนี้ก็จะแบบมันรั่วนะครับ มันแบนมากเลยครับ เราขันแน่นขนาดไหนมันก็ไม่อยู่นะครับ เห็นไหมครับ มีคราบรอยน้ำมันเราสังเกตได้นะครับ เราก็จะแก้ไขกันจุดนี้นะครับ ผมก็เอา จุดเล็กน้อยมาฝากกันนะครับ เพราะว่ามันก็เจอปัญหากันมาหลายคนนะครับ เวลา เราเครื่องร้อนแล้วมันก็จะสตาร์ทติดยากนะครับแต่เครื่องเย็นก็สตาร์ทติดง่ายนะครับตัวนี้ก็ลองแก้ไขกันดูนะครับลองเปลี่ยนหัวเทียนดูนะครับเวลามันติดยากปั๊บก็เราก็ใช้หัวเทียนตัวใหม่ดูนะครับถ้า ลองทดสอบดูนะครับผมก็เจอมาหลายเครื่องเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จบปัญหาเหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับมันก็สำคัญอยู่ครับจุดเล็กๆน้อยๆที่สำคัญมากนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เครื่องร้อนแล้วสตาร์ทติดยากนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมาเปลี่ยนหัวเทียนกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมช่างอั้มด่านซ้ายนะครับสวัสดีครับ